พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิมาเล่นเกม เนี่ย ผู้ใดเล่นผู้ใดกินแบล็กเบอร์รี่หมดก่อนในกำนี่ห้ามคายเด้อคนนั้นชนะพี่น้องจ๋าว่าข่อยว่าพ่อใหญ่นี่ต้องแพ้แน่ๆเลยพี่น้องจ๋า
He says, make it tragic, but all I see is magic. Never knew what hit him, but he woke up, that's the problem. Now he can't sleep again. He's wide awake again. He's on the edge again. Dreams and color and ambient. Make it lovely, it's beyond me, and these words are growing on me. Make it lovely, make it lovely.
พี่น้องอีนางงามไปเบิ่งแบล็กเบอร์รี่จักมันอยู่บนใดแบล็กเบอร์รี่ไปเบิ่งก่อนเด้อ อยู่ทางไหนแบล็กเบอร์รี่เดี๋ยวไปดูไปตามไปดูก่อน <laughs> พี่น้องข้างหลังข่อยนี่ก็คือแปลงของลูกแบล็คเบอร์รี่ที่มันกำลังแดงอยู่พี่น้องตอนนี้มันกำลังจะเปรี้ยวมากแต่มันมีแปลงอื่นที่มันเป็นแปลงที่อะไรนะแปลงที่หวานแล้วที่ดำแล้วพี่น้องเห็นคนแก่เก็บมารีบไปดูกันนะเขาก็จะเก็บหมดเลยพี่น้องจ๋า <laughs> เวียม พี่น้องเอ้ยข่อยเสียอีนางงามเสียไปใส่บัดนี่พี่น้องเอ้ยอีนางงามเสียไปใส่บลูข่อยมาพ้ออันแบล็กเบอร์รี่พี่น้องจ๋าเบิ่งแม่เห็นบ่ นี่ พี่น้อง มันกินได้ละไปเนี่ยนะเดี๋ยวสิลองซิมให้เบิ่งเด้อนี่เด้อนี่เด้อพี่น้องจ๋าแบล็กเบอร์รี่ <laughs> หวานอยู่แต่ก็เปรี้ยวอยู่พี่น้อง น่าจะลองสักนิดนึงนะ อุ้ยในเยอะ น้ำก็จะมาหลายแต่น้ำชุ่มฉ่ำมากเลยนี่ขนาดไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะเนี่ย ดูสิ เยอะมากเลยอะ
He says, make it tragic, but all I see is magic. Never knew what hit him, but he woke up, that's the problem. Now he can't sleep again. He's wide awake again. He's on the edge again. Dreams in color and ambient. Make it love.
พี่น้องเลี้ยวเบิ่งแหมมิตรนวยบอกแบล็คเบอร์รี่พี่น้องมันกำลังแดงแหมอย่าเขายังถ้าแบล็คเบอร์รี่ต้องกินตอนดำนะจ๊ะพี่น้องอันนี้รู้สึกว่าจะ ได้ที่แล้วนะเนี่ยเด็ดนะจ๊ะอุ้ยหลุดมาแล้วจ้ะ อันนี้ยังไม่ได้ต้องบีบดูก่อนพี่น้องจ๋า ป๊าดขึ้นมาหลายเถอะอย่า เบิ่งแหมเจ้าเบิ่งแหมเจ้าเบิ่งข้างหลังข่อย พูน พี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเสร็จฉันแน่เสร็จฉันแน่พี่น้องจ๋าเบิ่งเสร็จฉันแน่นะจ๊ะที่รักที่รักจ๋า เธอเสร็จฉันแน่ โอ้อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้กินแน่นอนละจ้ะโอ้ดูสิเห็นลุงนี่แดงๆนะดำๆนะดูสิ คงจะโอเคคงจะรับประทานได้แล้วมั้งเนี่ย พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิซีมให้เบิ่งอีกเด้อนี่ นาทีแห่งความเป็นจริงพี่น้องจะชิมดู บักแบล็คเบอร์รี่มันก็นัวๆคนละอย่างเนาะ <laughs> บอกว่าถือ จักอะไรสิแซ่บกว่ากันพี่น้องจ๋า
พี่น้องเดี๋ยวพักสักแป๊บมาทราบประโยชน์ของลูกแบล็คเบอรี่กันดีกว่านะพี่น้องเนาะเพราะว่าลูกแบล็คเบอรี่นั้นหาดูยากในบ้านเราเป็นผลไม้ที่มีรูปร่างแปลกตานะพี่น้องเนาะแต่ว่าประโยชน์ของแบล็คเบอรี่นั้นก็มีมากมายที่เราไม่รู้นั่นก็คือแบล็คเบอรี่สดเป็นแหล่งที่มีกรดโฟลิกและก็วิตามินซีและโฟเลตสูงสุดช่วยเสริมสร้างและฟื้นฟูคอลลาเจนได้นะพี่น้องเนาะทำให้ผิวหนังเราไม่เหี่ยวย่นก่อนวัยอันควรแบล็คเบอรี่มีสารเคมีชนิดหนึ่งเรียกว่า ซาลิไซเลตนะพี่น้องเนาะที่สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆเช่นโรคมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจได้เนาะส่วนประวัติความเป็นมาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปด้วยพี่น้องเด้อ
Stay sleepy, stay awake.
พี่น้องจ๋าเบิ่งแบล็คเบอร์รี่เนี่ย เห็นบ่สวยมากเลยอะ taste พี่น้องอย่าให้นางงามเก็บมีต้นหน่วยใหญ่ๆ taste สิอร่อยไหม แซ่บบ่ แซ่บ or not แซ่บ
Said
แซ่บนั่งวะ
you have, when they're still very shiny, they are more sour. When they start to have this, when they
ต้องให้มันเป็นออกสีเทาๆ
be matte, then they are sweeter.
เพิ่นบอกว่าให้มันต้องจับเบิ่งมันเป็นสีเทาๆพี่น้องเป็นสีเทาๆแบบนี้เห็นบ่ ถ้ามันเป็นแดงถ้ามันเป็นแดงเหลื่อมๆแล้วมันสิบ่ค่อยหวานเพิ่นว่า เขาบอกก็ต้องเชื่อเขา ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบล็กเบอร์รี่ มันบ่ทันสุกดีเนาะพี่น้องเนาะจ๋า อย่า เอาอย่างไม่ข่อยลองอยู่ บอกว่าต้องเอาลูกที่มัน เป็นสีบ่เหลื่อมคันมันเหลื่อมมันสิบ่แซ่บ คือบักม่วงเนี่ย
You have raspberry allergy.
โอ้ย สวดลวดว่าถึงดากซะเนาะ มันว่ามีหยังติดอยู่ในข้างมาซั่น หลายหลายพี่น้องอย่า
He says make it tragic, but all I see.
พี่น้องจ๋าบอกแบล็คเบอร์รี่เอ๋ยแบล็คเบอร์รี่จ๋าโอ้ยมันขึ้นมาหลายสิพี่น้องอย่า เบิ่งเห็นบ่ ฮะเห็นบ่ เห็นสัตว์อยู่บ่จ้า เห็นอยู่บ่จ้านี่มันคือจังดำปีปีเสียเนาะดำปิดดำปีดำน่ารักน่าชังมากดูสิ พี่น้องจ๋าเบิ่งมา นี่เห็นบ่ พี่ นางงามก็เก็บ นี่พี่น้องจ๋าลูกจังซี่ต้องเก็บ เบิ่งลูกนี่แหม ตาหักแต่อุปุปิเบิ่งพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิมาเล่นเกม เนี่ย ผู้ใดเล่นผู้ใดกินแบล็กเบอร์รี่หมดก่อนในกำนี่ห้ามคายเด้อคนนั้นชนะพี่น้องจ๋าว่าข่อยว่าพ่อใหญ่นี่ต้องแพ้แน่ๆเลยพี่น้องจ๋า <laughs> เบิ่งเด้อเอาให้หมดเลยนะจ๊ะให้หมดเลยนะจ๊ะให้หมดเลยนะจ๊ะ เนี่ย ให้หมดกระสอบเลยโอ้ยโลน
Not too much.
โอเคไผกินหมดเด้อ You have who is swallow first นะ
No, you have less than me.
Who is swallow first who's win นะ <laughs> เอา three three two one swallow first win นะหนึ่งสองสามอ่ำ ขี้โกงนะ แพ้บอกว่ามันผสม แพ้บอกว่ามันผสม
This is good.
เมื่อแล้ว ผู้ใดชนะพี่น้องคอยชนะอินี่ขี่โก้งเด้อ ไปเลยเด้อพี่น้อง กินหลายๆหน่วยมันก็สมได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะโอ๊ยไม่ก่อน
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะพี่น้องเนาะกะหวังว่าคงสิมักกันนะพี่น้องเนาะกับเกมเล่นเกมกับพ่อใหญ่นะพี่น้องเนาะคันมักวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องบอกต่อเพื่อนๆมากดติดตามกันนะพี่น้องเนาะแล้วก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวไปเบิงไปดูอีหยังนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงทุกท่านสวัสดีจ้า
He's wide awake again. He's on the edge again. Dreams and coloring ambient.